สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูลูกน้ำอีกแล้วเช่นเคยนะคะเด็กๆอ่าเมื่อวานนี้นะคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าคุณครูได้สอนเรื่องอะไรกันไปเอ่ย อ่าเมื่อวานนี้นะคะ คุณครูก็ได้สอนเรื่องความสำคัญของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเก่งมากค่ะแล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องใหม่มาให้เด็กๆได้เรียนกันนะคะ นั่นก็คือ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะเด็กๆอ่าถ้าเด็กอยากเรียนรู้นะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตเป็นยังไงนะคะ เด็กๆก็มาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสิ่งรอบตัวเรานะคะ มีสิ่งต่างๆ มากมาย มีรูปร่างลักษณะและที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่น คน พืช สัตว์ สิ่งของ เก้าอี้ ดินสอ ยางลบ เป็นต้น บางชนิดนะคะเคลื่อนที่ได้ บางชนิดก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ หายใจได้ รับประทานอาหารได้ การเจริญเติบโตได้ค่ะ บางชนิดนะคะก็จะมีลักษณะตรงกันข้ามกันค่ะ กล่าวถึงนะคะการสิ่งแยกต่างๆนะคะของสิ่งรอบตัวของเรานะคะ จะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆค่ะ คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตและกลุ่มไม่มีสิ่งชีวิตค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกลุ่มที่หนึ่งกันเลยนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ คือกลุ่มสิ่งที่มีชีวิตค่ะ สิ่งที่มีชีวิตนะคะ ได้แก่มนุษย์ สัตว์ และพืชนะคะ ซึ่งมีการแตกต่างและการเจริญเติบโตต่างกันนะคะ คือการได้รับสารอาหารและการเคลื่อนที่หรือการเจริญเติบโต แล้วก็การมีลูกแล้วก็หายใจได้ค่ะ คนหรือมนุษย์นะคะ คนก็จะกินอาหารโดยใช้ปากได้มีการเจริญเติบโตเคลื่อนที่โดยการวิ่ง เดิน กระโดด หายใจทางจมูกค่ะ สัตว์นะคะก็สามารถกินอาหารได้ทางปาก แล้วก็มีการเจริญเติบโต การเคลื่อนไหว วิ่งกระโดดบิน แล้วก็เลื้อยคลานได้ค่ะ พืชนะคะเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะคะที่ดูดหรือกินอาหารทางรากค่ะ แล้วก็มีการเจริญเติบโต การเคลื่อนไหว การหายใจนะคะ แล้วก็ทางใบแล้วก็เป็นการขยายพันธุ์พืชได้ด้วยค่ะ กลุ่มที่สองนะคะคือกลุ่มสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ไม่สามารถกินอาหาร หายใจ เคลื่อนไหว การเจริญเติบโต หรือการมีลูกมีหลานได้ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ มีทั้งเกิดขึ้นเองหรือตามธรรมชาตินะคะ หรือว่ามนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ เช่น น้ำ ดิน อากาศ เป็นต้นค่ะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เช่น บ้าน รถยนต์ นาฬิกา แว่นตา ภาชนะต่างๆนะคะ หรือเครื่องใช้ต่างๆค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยกันนะคะเด็กๆอ่าเพราะว่าวันนี้นะคะคุณครูจะมีรูปมาให้เด็กๆดูนะคะแล้วก็ให้เด็กๆได้ทายกันนะคะว่ารูปไหนนะคะ คือรูปสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะเด็กๆอ่ารูปนี้นะคะคือรูปแรกนะคะคือรูปน้ำค่ะ รูปที่สองนะคะคือรูปแมวค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆลองทายกันสิคะว่า รูปไหนเอ่ยที่เป็นรูปสิ่งไม่มีชีวิตก่อนค่ะเด็กๆอ่ารูปนี้นะคะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆลองทายกันสิคะว่าอยู่รูปไหนระหว่างน้ำหรือแมวค่ะ อ่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะคือ น้ำนั่นเองค่ะเด็กๆน้ำนะคะคือเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ แล้วก็เป็นของ เกิดขึ้นตามธรรมชาติด้วยค่ะเด็กๆอ่าฝั่งนี้นะคะ แมว อ่าแมวนะคะก็ต้องเป็นสิ่งที่มีชีวิตใช่ไหมคะเด็กๆเพราะว่าแมวนะคะสามารถเคลื่อนไหวได้แล้วก็สามารถกินอาหารได้นั่นเองค่ะเพราะว่ามีการเจริญเติบโตด้วยค่ะเด็กๆอ่ารูปต่อไปละค่ะเด็กๆระหว่างอันนี้รูปของเด็กๆเห็นไหมคะเด็กๆอ่าฝั่งนี้นะคะก็คือรูปรถนั่นเองค่ะอ่าไหนลองมาทายสิคะว่าตรงไหนภาพไหนเป็นสิ่งที่มีชีวิตคะเด็กๆ อ่าคือรูปเด็กๆใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะเด็กๆนะคะเป็นสิ่งที่มีชีวิตค่ะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าสามารถรับประทานอาหารได้สามารถเคลื่อนไหวได้แล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้ด้วยค่ะเด็กๆอ่าส่วนรถนะคะคือเป็นการที่ว่ามนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะเพราะว่ารถเนี่ยนะคะไม่สามารถแบบว่า เกิดขึ้นตามธรรมชาติได้ค่ะ ค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
อ่าเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องลักษณะของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเด็กยังจำได้ไหมคะว่าในลักษณะของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยอ่าอันดับแรกนะคะคือสิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง อ่าไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือพืชอะไรต่างๆนะคะ ที่สามารถเคลื่อนไหวได้ หรือก็หายใจได้รับประทานอาหารได้นั่นเองค่ะเด็กๆอ่าอย่างกลุ่มที่สองนะคะคือกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะเด็กๆ กลุ่มที่สิ่งไม่มีชีวิตนะคะได้แก่ การที่ว่ามนุษย์สร้างขึ้นนะคะ หรือว่าเกิดจากธรรมชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำหรือว่าอากาศนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย